ครับผม
ช่วงนี้ก็คือถ้าจะตามหาตัวคุณนี่ต้องไปหาตามสนามกอล์ฟใช่ไหมคะ
สนามกอล์ฟ <chuckles>
มันก็มีหลาย ๆ ที่ครับที่เจอกันได้ครับ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นงานเหมือนงานวันนี้นะครับ
<laughs>
แล้วก็ในกองละครก็ไปเจอกันได้
เออ เออ
แล้วก็แน่นอนนะมีสนามกอล์ฟแล้วก็มีสถานที่ทั่วไปครับ ร้านคาเฟ่ร้านห้าง ร้านชาบูทั่วไป ก็เจอกันได้ครับ
เออเออ
ปกติออกออกรอบหนึ่งอาทิตย์เนี่ยออกบ่อยไหม
เออ
ประมาณ สอง ครั้งพอครับผม
อือหือ
ถ้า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 จะตีนะครับ คือจะไม่พยายามให้เกิน
อ่า
สอง ครั้งครับ เพราะว่ามันเริ่มสองมากกว่า
เออ
สอง ครั้งจะเริ่มเหนื่อยแล้วครับ
อ่าปกติเราจัดอ่าตารางการไปออกรอบในแต่ละวันในแต่ละอาทิตย์ของเรายังไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์ก็จะ หนึ่ง วันแล้วก็วันธรรมดาช่วงเช้าอีก
อ่า
หนึ่ง วันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ
อือหือ
อืม
ประมาณคือตีแล้วก็ให้เว้นหน่อย
อืม อ่า
คือไม่ได้ตีทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนึ่งเราก็ต้องดูแลสุขภาพ
เออ
แล้วก็
ค่ะ
มันก็ต้องมีอย่างอื่นที่ต้องทำด้วย ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายหรือว่าแบบให้เวลากับคนอื่นเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
สาวพายเขาก็ติดด้วยไหมแบบว่าไปตีกอล์ฟกับเรา
น้องเขาจะตีเฉพาะเวลาเป็นแบบตีในใน indoor
อ่
อ่า
ครับในห้องแอร์เขาจะตีแบบนั้นคือ
า อืม
เดี๋ยวนี้แบบเทคโนโลยีมันล้ำมากไงครับห้องแอร์ตีไป
อ่า
เอ
มี
อ่า
อ
เออ
เขาบอกว่าตีอย่างเงี้ยตอบโจทย์มากกว่า
อ่าเออ
ไม่ไม่ร้อนใช่ไหม
แล้วเชื่อไหมว่าจริง ๆ แล้วในช่วงร้อนแบบนี้อะครับ ผมก็ตีแบบนั้นเยอะขึ้น <laughs> ก็คือถ้าหลบได้ก็หลบเพราะว่าอย่างเขาเรียกว่าทางทุกคนเขาก็จะส่งมาว่าเอ้ยช่วงนี้มันร้อนนะระวัง
สู้แดดไม่ไหวเออ
ระวัง heat stroke ระวังอะไรอย่างนี้เราก็ต้องระวังด้วยครับแต่ว่าโชคดีก็ยังมีฝนแทรกมาบ้าง
เออ เออ อือหือ
ก็ยังโอเคครับ
อืมอืม
ก็ยังออกไปยังก็ยังไปอยู่
ก็ยังไปอยู่ครับเป็นเป็นเป็น
<chuckles>
เออ
activity ที่ คือเราทำช่วงเช้าอย่างเดียว พอช่วงบ่ายมาเนี่ยเราก็ทำอย่างอื่นได้แล้ว
อือหือ
ครับ
อืม
อืมเป็นอีกหนึ่งปัจจัยแล้วว่างั้นเถอะถ้าไม่ถ้าไม่ได้ออกรอบไม่ได้ไปตีก็คืออยู่ไม่ได้
ผมว่าเหมือนคนที่แบบต้องตื่นไปวิ่งอะครับเป็น
อ่า
เออ
feel อย่างนั้น แต่เราเราคือตื่นไปเดินในสนามกอล์ฟแค่นั้นเองครับแล้วก็ตีกอล์ฟไป
อ่าอ่า เออเออ
สนุกสนุกในในแบบของเราแล้วเราก็ทำแบบนี้มานานแล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ชินครับ
อืม อืมอืม
ครับผม
ผันตัวไปเป็นโปรเลยไหมคะ
ไม่อะครับไม่เป็นมือสมัครเล่นนะครับ
<laughs>
สนุกกว่าครับ
อ่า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 
คือ
เออ
อ่า
ด้วยด้วยงานที่ผมต้องทำด้วย แล้วก็ด้วยเอ่อหลาย ๆ อย่างการเป็นโปรหรือการเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ยมันต้องให้เวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับเหมือนกับเราให้เวลา
อืมอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์กับอาชีพของเราเพราะฉะนั้นกับเลเวลที่เราทำได้ตอนเนี้ยเราเป็นมือสมัครเล่นสนุกพอแล้ว
อ่า
อ่
ครับ
อื
า
ใช่ครับ
มอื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 มอ่ะขออนุญาตอัปเดตที่เพิ่งจะอวยพรวันเกิดน้องไปมาต้นเดือนเออมีคนแต่ไปแซวคุณนะคะเออ
ครับผม ครับ อืม จริง ๆ ก็คือเป็นวันเกิดที่แบบ สบายๆ ง่ายๆทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันมัน smooth ดี แล้วมันแบบ มันมันแบบหวานกำลังพอดีครับผมแต่หลาย ๆคนก็แซวแล้วผมก็บอกว่า
เออ
คือเหมือนเราเราเขียนอวยพรว่าแบบรอยยิ้มที่เราเห็นเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วทุกคนก็บอกว่าแบบ
อ่าอ่า
ทุกคนก็บอกว่าน้องน่ารักอะไรอย่างงี้อยากให้อยากให้ทุกคนมาร่วมกันอวยพรวันเกิด
อ่า
Happy Birthday เขาเยอะๆอะไรอย่างงี้ครับ
เออเฮอเออคุณเกตเขาบอกว่าคุณข้างรักอะค่ะ
คือก็เข้าใจครับผมว่ามันก็คงก็คลั่งรักแหละใช่ไหมครับแต่คือเราก็รู้สึกว่าในแบบของเรา
<chuckles>
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นแบบไหนเราเราแสดงความรักแบบไหนเราก็เอาแบบนั้นออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืมของขวัญพิเศษมีไหมคะ
ครับอาจ
เออ
ของขวัญพิเศษเอ่อปีนี้เป็นซื้อเป็นอัลบั้ม
อ่
อ่า
ให้เขา
า
เออ
อัลบั้มของวง เอ็น ซีที
อ่า
เออเออ
ใช่ซื้อ
<chuckles> ถูกใจเขาเลย
ซื้อ ถูกใจเขาเลยเพราะว่ารู้ว่าเขาชอบแน่ๆ
<chuckles>
อ่าอ่าเออ
อะไรอย่างงี้แล้วก็มันมี story แน่ๆ
โอ
อ่ามีมีเขา
อะไรอย่างงี้ครับ
้
เปรยเปรยเรามาก่อนไหม
ว่าให้ซื้อให้หน่อย
เปรยเปรยให้ได้ยินให้ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เรารู้อยู่แล้วไงครับเรารู้อยู่แล้วว่าว่าว่าจะซื้ออะไรแต่คือทีนี้คือรู้สึกว่าอยากให้เป็นของขวัญที่ที่ได้แล้วแบบชอบ
อ่า อ่ะ
แล้วมีความหมายอะไรอย่างงี้ด้วยครับผม
อืมอือหือ
เออหาซื้อยากไหม
มี
ต้องสั่งออนไลน์ครับผม
นี่
เออเตรียม
ความ
เออ
กว่าจะมาก็
การไว้ล่วง
พยายาม
นานนานพอสมควร
หน้า
โมโม moment ตอนที่เขาได้เขากรี๊ดไหมพี่เจมส์
เออ
เขารู้แล้วครับ
อ่ะออกรู้อยู่แล้ว
เพราะว่าเพราะว่าผมผมผมใช้วิธีว่าเอาโทรศัพท์ให้เขากดเลือกเลย
อ่าไอเอากดเลย
ครับก็คือ ให้เขากดเลยให้เขากดเลือกเลยอะไรอย่างนี้แต่
อ่
เออ
ว่าสิ่งที่ยากรู้สึกว่าคือเป็นการเซอร์ไพรส์เขาในคืนนั้น
า
อ่ะ
เออ
ว่าจะไปกินข้าวเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนรู้ว่าเวลาไปกินข้าวเนี่ยจะต้องมีคนเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคือถ้า
อ่า
เออ
อ่าอ่า
ถ้าเราลุกออกไปเนี่ยไปเอาเค้กแน่นอน
อ่าอ่าอ่า
อ่าจะจับได้เนาะจะจับได้
ก็เลยบอกทาง
อ่า
<chuckles>
กับพี่ๆพนักงานของทางร้านไว้ว่าเออเนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดนะ
ค่ะ
ปึ๊บที่เหลือคือเขาจัดการหมดเลยครับ
เออ
คือผมก็นั่งๆอยู่อยู่ดีๆแล้วผมก็ลุ้นนะจะมาตอนไหนจะมาตอนไหนเขามาในเวลาที่ถูกต้องพอดีครับก็คือ
เออ เออ มาตอนแล้ว เอ
เออ
ช่วงท้ายพอดีเขาก็
อ
happy มากครับ
เออ
อืมเขากดอัลบั้มเดียวเนาะไม่ได้แบบกดรัวๆ
เออ <laughs>
เออต้องไปเช็คดู <laughs> รู้สึกว่าสองสามอัลบั้ม
<laughs> โอ้โห
อ่า
ครับผมแต่ดีใจครับคือเราเราอยากให้เขาได้ในสิ่งที่เขาชอบอะครับแล้วก็คือมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นของขวัญชิ้นใหญ่โตหรือแพงอะไร
เออ ค่ะ
เออ
มากมายแต่ว่าผมว่ามันมีความหมายกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นค่อย step เล็กๆค่อยๆ
อืม นี่เออ
step ไปครับผม
อือหืออืม
เออ
หวานขนาดนี้เอาหรือยังอะ
ฮะ
เอาหวานขนาดนี้หมายถึงว่าจะมีข่าวดีเอาหรือยังเออ
อ๋อข่าวดีก็ก็อยากให้เป็นเรื่องของอนาคตครับเมื่อไหร่ที่มีโอกาสแล้วรู้สึกว่าจังหวะทุกอย่างมันใช่แล้วเอ่อผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะนำพาเราไปถึงจุดนั้นเองครับ
อือหือ
คือตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตเรียนรู้ซึ่งกันและกันรู้จักกันและกันทำงานให้เต็มที่ใช้ชีวิตให้แบบไปใน way ที่เป็น step ของเราอะครับแล้วถ้าเกิดมันจะมีวันนั้นก็เดี๋ยวมันก็จะมีเอง
อืม เออเราเชื่อในจังหวะเวลาว่างั้นเถอะ
ผมเชื่อมากครับเพราะว่าอย่างที่บอกกว่าผมจะมีวันนี้เนี่ยพี่ๆก็เห็นเนาะมันก็ใช้เวลาพอมันมีมันก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าให้เวลาแบบหรือให้โชคชะตากำหนดดีกว่าครับ
อืม อืม อืม
อ่า
ใช่ครับ
อืมโอเคโอเคนะ
พี่ๆทุกคนก็เริ่มร้อนแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
เออ